คือวิธีที่เราจะอธิบายข่าวนี้ คือมันเป็นข่าวที่มาจากเพ
อืม
จซึ่งเราเพิ่งจะได้เห็น
อืม
เราก็ไม่รู้เราจะทำข่าวจากเพจคือเราก็ควรจะต้องเขียนเข้าไปใน inbox เขา ว่าข่าวนี้มีที่มาอย่างไร เท็จจริงเป็นอย่างไร
อืม
สมัยนี้นะพี่
อ่า
คือเราอยู่ดีๆเราจะไปหยิบเอามาจากเพจนั่นเพจนู่นเพจนี้เพจนี้แล้วมารายงานกันอย่างเงี้ยก็ใช่ที่มันไม่ใช่วิสัยแบบเรา แต่ว่าในเมื่อมันเป็นกระแส มันอยู่ในสิ่งที่ทุกคนต้องการการตอบสนองและรับรู้ขอเล่าให้ฟัง อย่าง ไม่มีอคติกับใคร นะคะเล่าให้ฟังแบบเรียบๆเรื่องของเรื่องก็คือเพจนี้ชื่อว่าสหายโพธิ์ดำ และเพจนี้ใช้โปรไฟล์เนี่ย คือไปเติมแต่งแต่รูปหน้าเนี่ยมันคือของเดิมเนี่ยดูแล้วคล้ายแหม่มโพธิ์ดำ
แหม่มโพธิ์ดำอ่า
ใช่ไหมแต่เป็นสหายโพธิ์ดำนะ
อืม
และเรื่องของเรื่องคือเขาเล่าเรื่องว่าปี 43 เนี่ยกับคดีพรากผู้เยาว์ ปี 47 เรื่องกรณีว่าตั๋วทนายความ
อืม
แสดงว่ามีคดีพรากผู้เยาว์มีทนายความและตั๋วทนายความละ
อืม
นะ เขาก็อ้างไปว่าสภาทนายความเนี่ย ได้รับการ ได้รับคำให้การรับรอง ว่า ไม่มีคดี จึงออกใบอนุญาตทนายให้
อืม
ที่เขาได้รับใบอนุญาตทนายเนี่ยเพราะมีหนังสือรับรองมายังสภาทนายความว่าเขาไม่มีคดีอะไร
อืม
คนที่ขอตั๋วทนายคนนั้นจึงได้ตั๋ว
อืม
ทนายต้องมีตั๋วทนายเขาเรียกตั๋วทนายคือใบประกอบโรคศิลป์นั่นแหละ
มาประกอบวิชาชีพทนายอ่า
นะ เหมือนหมอมีใบประกอบโรคศิลป์สมัยก่อนเราต้องไปลงกับ กรมประชาสัมพันธ์
อ่า
นะไม่เหมือนสมัยนี้ทนายต้องมีตั๋วทนายต้องมีใบประกอบอาชีพวิชาชีพทนาย เพจนี้เขาก็ถามว่า พวกคุณทำไมยังเงียบอยู่สภาก็ตอบไปเมื่อกี้นี่แหละมันก็ต้องการหลักฐานพยานนู่นนั่นนี่โน่นนะ
อืม ครับ
เขาก็แนบมาสิ่งที่เขาแนบมาเนี่ยก็คือ กองทะเบียนประวัติอาชญากร เป็นรายการประวัติอาชญากรซึ่งกองทะเบียนประวัติอาชญากรเนี่ยอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงเข้าไปสุดข้างในใกล้กับโรงพยาบาลตำรวจ จะมีกองทะเบียนและคุณก็สามารถเปิดเข้าไปในออนไลน์ได้
อืม
ที่จะตรวจสอบประวัติอาชญากรได้สมัยนี้สามารถที่จะเข้าไปได้แต่สมัยก่อนไม่ได้ต้องไปขออย่างเดียวแต่ปัจจุบันนี้คุณสามารถเปิดเข้าไปได้ นี่เป็นประวัติของผู้ชายกอไก่คนหนึ่ง นะคะ ผู้ชายกอไก่คนหนึ่งแล้วเขาก็มีบัญชีประวัติ ซึ่ง ได้ตรวจสอบตามสารบบคือในเอกสารเนี่ยเขาจะเขียนตามภาษาราชการเขาอะนะคะว่าได้ตรวจสอบตามสารบบพิมพ์บนพิมพ์ลายนิ้วมือแล้ว ปรากฏว่าผู้นี้มีประวัติเก็บอยู่ในสารบบ พิมพ์ฐานข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์ของกองทะเบียนประวัติอาชญากร นะคะ ที่จังหวัด ภาคกลางแห่งหนึ่งแหละจับกุม เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 43 เลขคดีมันจะมีเลขคดีอะนะเลขคดีและข้อหาพรากผู้เยาว์
อ่า
นะอันนี้จะเป็นเอกสารทางราชการ เอกสารทางราชการ แล้วเพจนี้ มันก็ลามไปอีกเพจหนึ่งก็คือเพจ บอสอีซอคืออีซอนี่มันมีอีซออีซอ
อืม
แล้วก็อีซอจุดจุดอีซออีซออะไรไม่อีซอเต็มไปหมดเลย
มีบอสอีซออีก
ซ้อนอีซออีกคราวนี้มีบอสอีซอ
อืม อืม
คือเป็นชื่อบอสแล้วอีซอเขาเป็นบอสอะบอสอีซอแล้วคือตอนนี้มีอีซอเต็มไปหมดเลยนะคะ
อ่า คืออีซ้อมขายได้อีซ้อมมันดังแล้ว
อีซอก็เลยเอาอันเนี้ยจากสหายโพธิ์ดำเนี่ยมา
อืม
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าไปเช็คไม่มีสำนักข่าวใดเลยแม้แต่เราเองก็เถอะนะ
อืม อืม
เข้าไปเช็คว่ามันมีชื่อนี้นามสกุลนี้จริงหรือเปล่านะแต่ปรากฏว่าสองเพจนี้เนี่ย สหายโพธิ์ดำกับเพจบอสอีซอเนี่ย เอกสารกองทะเบียนเอกสารขึ้นมาน่าสงสัยคือเอกสารเหมือนกันแต่ชื่อไม่เหมือนกัน
อืม
เอกสารเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลยเหมือนกันทุกอย่างเลย มีสองชื่อ ในเอกสารนี้
อ่า
เหมือนกับว่าเมื่อตอนปีที่ถูกจับเนี่ย43เนี่ยชื่อหนึ่ง
อ่า
ปัจจุบันเขามีอีกชื่อหนึ่งค่ะ
เปลี่ยนชื่อหนึ่งหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่แชทเข้ามาระวังด้วยนะคะคุณมีเงินในกระเป๋าพอหรือเปล่า
อืม
คือทำรายงานประเภทนี้ต้องระวังนะต้องระวังเพราะว่า ไอเอกสารแบบนี้คุณตรวจสอบได้ ว่ามันมีชื่อนี้นามสกุลนี้ในปีนั้นหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้ามันมีแล้วคนชื่อนี้คุณก็ต้องไปตรวจสอบที่กรมการปกครองอีกซึ่งก็เข้าไปในอินเทอร์เน็ตได้ว่ามันมีการเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า
อืม อืม
ถูกไหมล่ะ
ใช่เพราะมันดูเลข13หลักเป็นหลัก
ตรวจ ถูก
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในเอกสารนี้นะยังไม่ได้ระบุละเอียดว่าผลคดีเป็นยังไง
ถูก
คำสั่งของศาลเป็นอย่างไรมีแต่ว่า
มันมีครึ่งเดียว
การแจ้งความตั้งข้อหา
ใช่ใช่มันมีครึ่งเดียว
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบและอย่าเพิ่งปักใจเชื่อ
<laughs> เดี๋ยว อีกวันสองวันมันก็เติมเข้ามาเองแหละนะ
เราแค่บอกให้รู้ว่า
ให้รู้ไว้
ให้รู้ไว้แล้วกันว่ากำลังมีการตรวจสอบเรื่องนี้กันอยู่นะคะ อย่าเพิ่งรีบและอย่าเพิ่งเชื่อ คือถ้ามันเป็นจริงเราก็คิดได้ว่าไอ้คนอะไรมันเหี้ยขนาดนี้วะ
<laughs> นะเออต้องเก็บเงิน
ทำไมผมกูยุ่งอย่างนี้
ค่าคดีความไว้มาซื้อของเราดีกว่านะเออ
คือถ้ามันจริง
<laughs> อ่า
ไอ้นี่ก็เหี้ยชิบหาย
เออนะ
ถ้ามันไม่จริงชิบหายจะเยือนเรา
เออ
ชิบหายจะเยือนเรา
มาคุณชูวิทย์เคยแชร์ไว้
อีซอขยี้แหลกอีซอมึงเยอะเกิน มึงเยอะเกินควรจะเขียนหน่อยอีซ้อขยี้แหลกกูมา อ้างชื่ออีซ้อก็ว่าไปเลยเนาะค
อ่า
ราวนี้อีซ้อขยี้แหลกใช้โปรไฟล์เดียวกันด้วยนะ
อ่า
อีซ้อขยี้แหลก คือ เมื่อ10 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยอีซ้อเคยบอกว่าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยเคยเล่าเรื่องนี้มาแล้ว
อืม
เรื่อง การล่วงละเมิด อ่ะเราไปดูคลิปมีคลิปไหมอ่ะ
ในเข้าไปที่ซอฟที่แหละ
คลิปที่คุณชูวิทย์ แล้วก็มีภาพประกอบการล่วงละเมิด ซึ่งอันนี้มันคือความต่อเนื่องจากไอ้ที่เราอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่คดีพรากผู้เยาว์อะนะคะ
อ่า
เขาบอกว่าตอนนั้นก็ลากครูเปียโนทวิต บอกในคลิปนะครับลากครู
เปิดให้ได้ละกัน
นี่ครับ
อืม
เป็นการลากครู เปียโนไปปั้มนะครับแล้วก็ไม่ขอตอบคำถามเพิ่มเติมแต่ระบุเพียงว่ายังมีคลิปเพิ่มเติมอีกด้วยครับ
ใครชื่อนายณัฐวุฒิ ใครที่เดินชื่อนายณัฐวุฒิต้องตั้งคำถามแบบนี้ แล้วนี่คือภาพอะไร ไม่ได้นี่กำลังลากใครไป คือผมไม่อยากยุ่งไงเพราะอะไร เพราะมันไม่ใช่ของแท้ นี่ลากใครไป ผมบอกแล้วไงถ้ามันไม่ใช่ของแท้ก็คือไม่ใช่ของแท้คุณถามผมนะผมให้คุณดูนิดหน่อย
คุณค้างให้3 วินะครับ คุณค้างไว้3 วินะครับ
คือผมไม่อยากยุ่งไง ไม่อยากยุ่ง เป็นการลากครูเปียโน ไปปล้ำ
ผมไม่อยากยุ่งเป็นการลากครูเปียโนไปปล้ำแต่บอกว่าชายคนนั้นคือณัฐวุฒิแล้วใคร
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็คือตอนนี้มันมีเรื่องอันนี้นะคะคือเรื่องมันลอยขึ้นมา ว่า มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อณัฐวุฒิ นามสกุลอะไรก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าในโลกออนไลน์เขาเปิดนามสกุลเปิดชื่อ เป็นคนสมุทรสาคร
อืม
และมีคดีพรากผู้เยาว์ ผู้เยาว์อายุเท่าไหร่คะ
ผู้เยาว์ต้องอายุต่ำกว่า15
15เหรอ
อ่า
ครูเปียโน แล้วคุณชูวิทย์ก็เคยเล่าเรื่องนี้ตอนนี้คือมีเพจ dark เนี่ยอีซอโพดำสหายโพดำบอสอีซออีซอกระยี่แหลก3เพจนี้
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งที่เขาเอาคลิปคุณชูวิทย์มาพูดถึงเรื่องชายคนหนึ่งซึ่งอดีตชื่อณัฐวุฒิ
อืม
เป็นคนสมุทรสาครคือเป็นคนที่ไหนไม่รู้เขตเกิดที่สมุทรสาคร
อืม อืม
แล้วคดีคือพรากผู้เยาว์อยู่ในประวัติอาชญากร นะคะแล้วมีประวัติแบบนี้ถามว่าสภาทนายความให้ตั๋วทนายความเขาได้ยังไง
คือก่อนจะไปได้ตั๋วทนายความต้องมีการตรวจสอบ
มันก็เป็นเส้นเรื่องอย่างนี้แล้วล่ะ
ประวัติให้เรียบร้อย
คนนี้ชื่อณัฐวุฒิ เหตุเกิดคดีพรากผู้เยาว์
อืม
จังหวัดสมุทรสาครนะคะแล้วก็ ต่อมาไปขอตั๋วทนายได้ตั๋วทนายมีคำถามว่าได้ตั๋วทนายได้ยังไงเมื่อมีคดี
อืม อ่า
ใครก็ไม่รู้ตอนนี้เส้นเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปปฏิปต่อเส้นเรื่องกันเอาเองไปปฏิปต่อเส้นเรื่องกันต่อไปบิ๊กเรียนเพจบิ๊กเรียนเนี่ยคือพี่สามารถที่จะพูดเพราะว่าพี่เคยเจอบิ๊กเรียนตอนไปทำข่าวด้วยกัน นะคะบิ๊กเรียนเนี่ยบอกว่าจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตั้มชื่อตั้มนะตั้มไม่ธรรมดามีปลอกคอมีสื่อหลงกลมีสื่อพวกพ้องจึงกร่างกฎแห่งกรรมกำลังทำงานสื่อหลงกลพี่เข้าใจไอ้สื่อพวกพ้องนี่สิพี่รู้เลยว่า
อืม
บิ๊กเรียนหมายถึงใคร
หมายถึงใคร
สื่อพวกพ้องทำให้เขากร่างแต่กฎแห่งกรรมกำลังทำงาน
สื่อที่เป็นพวกพ้องนี่สามารถทำให้กลางได้แสดงว่าต้องมี power ใช่ไหม
ใช่โอ้ใช่ใช่ใช่ บิ๊กเรียนบอกว่าที่ไหนเป็นข่าวที่นั่นมีตามเช่นคดีกกอกก็ไปรับแสงแต่ไม่ได้ว่าความ คดีแตงโมก็ไม่ได้ทำแต่ได้เป็นพระเอก MV เกินเบอร์ทนายความไปอันนี้ก็ แซะไปนะคะไม่มีข้อมูลอะไร